ผมสสประเสริฐพงศ์ ศรนุวัตรกับสสปริญญาช่วยเกตคีรีรัตน์จากพรรคก้าวไกลมาแถลงข่าวจากกรณีที่รัฐมนตรีนิพนธ์ บุญญามณี ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเมื่อวานนี้และเป็นข่าวไปแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่มาที่ไป ของการลาออกเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่า ผมได้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีนิพนธ์2 ครั้ง2 ครา ซึ่งการประกาศลาออกของท่านเมื่อวานเนี่ย เป็นผลสืบเนื่องจากการที่ผมอภิปรายในครั้งแรกก็คือเป็นเคสของกรณีที่รัฐมนตรี ขณะดำรงตำแหน่ง นายกอบจ.สงขลาก็ไม่ได้ มีการ จ่ายเงินให้กับบริษัทเอกชนที่ประมูล รถอเนกประสงค์ได้นะครับ ก็คิดว่าพรรคก้าวไกลได้ทำหน้าที่ จนท่านรัฐมนตรีได้ประกาศลาออกไปนะครับ ซึ่ง จากข้อมูลในการอภิปรายของผมในครั้งนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงข้อมูล หนังสือของทางราชการเอกสารของทางราชการ ต่างๆและเมื่อผมอภิปรายเสร็จแล้วนะครับ ผมและพรรคฝ่ายค้านพรรคร่วมฝ่ายค้าน รุ่งขึ้นเราก็ไปยื่นหนังสือ ถึงปปช.นะครับถ้ายังจำกันได้ก็จะมีสื่อมวลชนไปทำข่าวในวันนั้นด้วยนั่นหมายถึงว่าปปช.เอง ก็ได้มีการส่งฟ้อง ต่อศาลอาญาทุจริตกลางซึ่งมีข่าวไปแล้วนะครับเมื่อ ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็หมายความว่าปปช.ก็ได้ดำเนินงาน ส่วนถัดมา พรรคก้าวไกล โดยท่านรอง หัวหน้าพรรคสสณัฐวุฒิบัวปทุมและพวกผมช่วงนั้นเราก็ได้มายื่นหนังสือ ผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรคือคุณชวนหลีกภัย ให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยการดำรงตำแหน่ง ของรัฐมนตรีนิพนธ์ซึ่งปรากฏว่าหลังจากแถลงข่าวในวันนั้น เลขาท่านประธานชวน คือท่านสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล และ ข้าราชการคุณนาถะดวงวิชัย ก็มาแถลงข่าวบอกว่าเรายื่นผิดช่องทาง สื่อก็ไปลงบอกว่าเราหน้าแตก ซึ่งจริงๆแล้ว ข้อเท็จจริงหลังจากวันนั้นเนี่ยปรากฏว่าเรายื่นถูกต้องนะครับ เรายื่นถูกต้องตามช่องทางทุกอย่าง ซึ่งท่านประธานชวนหลีกภัยก็ได้ส่งเรื่อง ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย คุณสมบัติการดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีนิพนธ์ นั่นหมายความว่า มีการปกป้องรัฐมนตรีนิพนธ์โดยเลขา ประธานชวน และข้าราชการบางคนที่เลือกข้างทางการเมือง ซึ่งหลังจากวันนั้นนะครับ ผมก็ได้เรียกคุณนาถะ มาสอบถาม ก็ได้ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยก็ได้บอกกันแล้วว่าการเลือกข้างแล้วก็ไม่แม่นข้อกฎหมายอย่างท่านเนี่ยถ้าอยู่ในสภาแล้วเนี่ย จะทำให้การชี้แจงข้อเท็จจริงไม่ถูกต้องไม่แม่นกฎหมายจริงครับ ก็กาเอาไว้นะครับว่าเป็นรอยด่างพร้อยของข้าราชการบางคนที่อยู่ในสภา ถัดมานะครับ เราเองเนี่ยเชื่อว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดวินิจฉัยในวันที่ 14 กันยาเนี่ย เรื่องคุณสมบัตินะครับซึ่งผมคิดว่า เราเนี่ยไม่อยากให้เกิดการปกปิดกรณีเช่นนี้ขึ้น ผมอยาก เชื่อว่าศาลเนี่ยจะพิจารณาวินิจฉัยพิพากษา เพราะถ้าท่านจะไม่ทำนะครับเราก็จะไม่ทราบข้อเท็จจริงในคดีเลย ซึ่งคุณนิพนธ์เองเนี่ยก็อ้างเรื่องการ สุจริตของตัวเองมาตลอดนะครับซึ่งแน่นอนว่า ตาม กฎหมายประกอบ วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญก็เปิดช่องด้วยนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญสามารถจำหน่ายคดีได้แต่ถ้าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ท่านก็สามารถวินิจฉัยพิพากษาได้ซึ่งเรื่องนี้ ผมเชื่อ ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาวินิจฉัยพิพากษาเพราะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งจากหลักฐานต่างๆที่วิญญูชนและประชาชน ได้เห็นแล้วว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยผมก็มีความเชื่อส่วนตัวนะว่ามีความผิดตามที่ปปช.ได้ชี้มูลแล้วก็การไม่จำหน่ายคดีออกเนี่ย ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำความจริงให้ปรากฏกับสังคม ซึ่งถึงแม้ว่าท่านจะลาออกเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการประกาศลาออกใกล้ เวลาที่ศาลนัดซึ่งตัวของผมเองก็ได้รับจดหมายนะครับ จากศาลรัฐธรรมนูญให้ไปฟังคำวินิจฉัยในฐานะผู้ร้องด้วย ซึ่งแน่นอนว่า คือนั่นคือการรู้ล่วงหน้าหรือเปล่า นะครับผมก็ต้องตั้งคำถามเอ๊ะท่านรัฐมนตรีรู้คำตอบหรือเปล่า และผมก็ถือว่านี่คือการชิงลาออกซะมากกว่าครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องลาออกแสดงสปิริตนักการเมืองตั้งแต่ปปช.ชี้มูลแล้วครับ หรือตั้งแต่รัฐมนตรีมหาดไทย พลเอกอนุพงศ์ปลดจากตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาไปแล้วครับ นี่คือ สิ่งที่ผมคิดว่า พรรคก้าวไกลเราได้ทำงานในฐานะพรรคฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เต็มกำลัง มีข้อมูลข้อเท็จจริงประกอบชัดเจน และผมสุดท้ายครับ อยากจะฝากรัฐมนตรีคนใหม่ครับที่เข้ามาดูแลกรมที่ดิน นะครับแทนคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ย ผมอยากให้ท่านช่วยเร่งด่วนเลยนะครับเร่งตรวจสอบ เอาผิดขบวนการออกโฉนดโดยไม่ชอบ จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบสองที่ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณี ขอให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน และในขณะที่รอรัฐมนตรี คนใหม่ ก็อยากเรียกร้อง ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ท่านต้องสั่งการไปที่กรม ที่ดินนะครับแทนได้ด้วยแน่นอนท่านเป็นมท.1 อธิบดีกรมที่ดิน ก็ไม่ควรจะนิ่งเฉย ซึ่งที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีนิพนธ์ได้ตอบคำถามในสภาว่าเรื่องอยู่ในระหว่างดำเนินการท่านไม่ได้นิ่งนอนใจผมก็ยังรอฟังข่าวอยู่ครับว่า บรรดาข้าราชการในขบวนการออกโฉนดโดยไม่ชอบ ที่จังหวัดพังงาและอีกหลายพื้นที่ ในทางภาคใต้เนี่ย จะถูกดำเนินงานทางคดีอาญา ถูกดำเนิน การทางวินัยร้ายแรงหรือไม่ รวมทั้งผมต้องขอเรียกร้องนะครับไปยังอธิบดี DSI ที่ผมทราบ เรามาแล้วนะครับว่าการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของอธิบดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกโฉนดเกาะนุ้ยนอก และท่านได้ย้ายออกไปแล้วเนี่ยมีการสอบข้อมูลข้อเท็จจริงและเจ้าหน้าที่ DSI มาสอบปากคำผมแล้วด้วยเช่นกัน ว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาในระดับผอ.ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นข่าวในคดีออกโฉนดและก็ไปครอบครองเกาะนุ้ยนอกที่เกาะลันตาเนี่ยตอนนี้ รอว่าอธิบดีจะสั่งการอย่างไร ผมเชื่อว่าอธิบดี DSI จะใช้ความกล้าหาญ ในการดำเนินงานกับ ข้าราชการซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านอย่างตรงไปตรงมาเพื่อดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเพราะท่านคือหนึ่งในกระบวนการ ยุติธรรม ในกระทรวงยุติธรรมและอยู่ใน การจับตาของสังคมและ สร้างความน่าเชื่อถือให้กลับมากับพี่น้องประชาชนครับ สำหรับข้อแถลงข่าวของผมก็มีเพียงเท่านี้ครับมีท่านผู้สื่อข่าวจะถามอะไรเป็นประเด็นพิเศษอีกไหมครับมีคำถามไหมครับ ครับผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วครับว่าท่านเหมือนกับรู้เรื่องหน้าหรือเปล่านะครับก็เป็นคำถามของผมนะครับ รู้เรื่องหน้าหรือรู้คำตอบหรือเปล่า แล้วก็เหมือนกับ ท่านชิงลาออกนะครับซึ่งข่าวต้องขอบคุณสื่อหลายสื่อนะครับที่ตั้งเป็นคำถามด้วยซ้ำว่าหนีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผมที่ใจตรงกันกับ สื่อมวลชนครับผม ก็ผมคาดหวังในสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญจะได้ วินิจฉัยพิจารณาพิพากษา โดยที่ ไม่อาศัยเรื่องของ การประกาศลาออกมาจำหน่ายคดีออกไปครับผมอยากให้มีการ พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็จะได้เป็นบรรทัดฐานครับเพราะว่า ในเชิงของทางการเมืองแล้วเนี่ยแน่นอนว่าความรับผิดชอบของนักการเมืองจะต้องอยู่เหนือจากวิญญูชนโดยทั่วไปครับ หมดคำถามนะครับขอบพระคุณมากครับ